สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพวกเรา Spoiler Alert และในวันนี้ผมก็มีหนังที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังกับเรื่อง Found ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของหนัง ผมก็อยากจะฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ Found 2012 เรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่มาร์ตี้ ซึ่งเป็นน้องชายของพี่ที่มีชื่อว่าสตีฟ เขาเล่าให้ฟังว่าพี่ของเขานั้นเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่มักจะตัดหัวคน และมักจะเอาหัวคนแอบเข้ามาในบ้าน โดยวันหนึ่งมาร์ตี้จะไปเอาลูกโบว์ลิ่งจากกระเป๋าในห้องพี่ แล้วก็พบว่าในกระเป๋าใบนั้นมันมีศีรษะของคนอยู่ แต่ว่ามาร์ตี้ก็บอกว่าเขาไม่กล้าบอกใคร เพราะกลัวว่าใครจะมาทำอะไรพี่ หรือถ้าพี่รู้เข้า พี่อาจจะมาฆ่าเขาก็ได้ และในวันนี้มาร์ตี้ก็ได้มาคุยกับแม่ โดยเขานั้นโชว์รูปวาดของเขาให้แม่ดู แล้วเราก็พบว่ามาร์ตี้นั้นสนใจในเรื่องสยองขวัญเอามากๆ จนทำให้รูปที่เขาวาดนั้นมีแต่รูปที่เกี่ยวกับฆาตกรในตำนานทั้งหลาย แล้วสตีฟก็ได้เข้ามาในบ้าน ซึ่งเขานั้นมีท่าทีเย็นชากับคนในบ้านเอามากๆ จนแทบจะไม่ทักทายแม่หรือน้องชายของเขาเลย มาร์ตี้เล่าให้ฟังว่าที่เขาหมกมุ่นกับเรื่องสยองขวัญนั่นก็เพราะว่า เขาชอบดูหนังสยองขวัญตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วแม่ก็มีท่าทีกังวลกับเรื่องนี้ แต่พ่อน่ะไม่ค่อยสนใจ แล้วก็บอกว่าเด็กๆก็สนใจเรื่องแบบนี้แหละมันเป็นธรรมดา เดี๋ยวโตขึ้นก็หายไปเองอะหนังตัดกลับไปตอนที่มาร์ตี้กำลังทานอาหารร่วมกับคนในครอบครัว มาร์ตี้ก็บอกกับพ่อแม่ว่า เราไปดูหนังกันไหม ซึ่งแม่ก็บอกว่าขอหนังที่ไม่ใช่เรื่องสยองขวัญนะ ก่อนที่พ่อจะตำหนิสตีฟเรื่องที่เขาจอดรถไม่เป็นระเบียบ ก่อนที่ทั้งคู่จะมีปากเสียงกัน สตีฟก็บอกว่านี่มันเรื่องของผมพ่ออย่ามายุ่ง ส่วนพ่อก็สวนไปว่า ถ้าอยากอยู่ด้วยกันในบ้านหลังนี้ ก็ต้องเคารพกติกาในบ้าน และในคืนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งแล้ว มาร์ตี้กำลังวาดรูปสยองขวัญอยู่บนเตียงของตัวเอง แล้วก็กำลังดูทีวี เรื่องที่เกี่ยวข้องกับผี และในตอนนั้นสตีฟก็ได้เข้ามาในห้องแล้วก็บอกว่า ให้เอาผ้าอัดไว้ที่ด้านล่างของประตู แม่จะได้ไม่เห็นแสงไฟ แล้วน้องชายนั้นก็จะได้ไม่ต้องโดนดุก่อนที่เขาจะออกจากห้องไป ซึ่งมาร์ตี้ก็พบว่านี่เป็นเรื่องแปลก โดยปกติแล้วพี่ชายมักจะไม่ค่อยเข้ามาคุยกับเขา เช้าวันต่อมา มาร์ตี้ก็จะเอารูปภาพที่เขาวาดไปอวดกับเดวิดเพื่อนของเขา แต่ว่าเดวิดก็ไม่สนใจ เพราะคิดว่ามาร์ตี้นั้นเป็นเด็กเนิร์ด และเพื่อนผู้ชายมักจะรุมบูลลี่เขา เรื่องที่เขาเป็นลูกแหง่ติดแม่ แล้วขณะที่อยู่ที่โรงเรียน มาร์ตี้ก็ได้เข้าไปในห้องน้ำ และเพื่อนของเขาที่ชื่อว่ามาคัส ก็ต่อยเข้าไปที่ท้องของเขา ด้วยความหมั่นไส้ และในตอนนั้นเองคุณครูก็มาเห็นพอดี ก่อนที่มาคัสจะโดนทัณฑ์บน แล้วครูก็เรียกแม่มาร์ตี้ให้มารับเขากลับจากโรงเรียน แต่ระหว่างที่อยู่บนรถ มาร์ตี้ก็ไม่ได้พูดอะไรกับแม่ แล้วเขาก็ขอร้องแม่ว่า ขอให้เดวิดมานอนด้วยในคืนพรุ่งนี้ได้ไหม เพราะว่าเขากับเพื่อนนั้นไม่ได้ดูหนังด้วยกันมานานมากแล้ว แม่ก็รับปากตกลง ก่อนที่แม่จะขับรถออกจากบ้านไป ทิ้งให้มาร์ตี้ต้องอยู่คนเดียว และในตอนนั้นเขาก็ได้รื้อข้าวของของแม่ดู ซึ่งมันก็คือจดหมายเก่าที่แม่เก็บเอาไว้ โดยแม่เคยเขียนจดหมายบอกรักผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งมันก็หวานเลี่ยนเอามากๆ จนมาร์ตี้คิดว่าทำไมแม่ไม่แต่งงานกับผู้ชายคนนี้แทนพ่อ ส่วนพ่อก็มีความลับในกล่องที่อยู่ในโรงรถ ซึ่งมันเป็นนิตยสารวาบหวิวจำนวนมาก แล้วมาร์ตี้ก็ได้เข้าไปที่ห้องของพี่ชาย แล้วก็เปิดตู้เสื้อผ้า แล้วก็หยิบกระเป๋าโบลิ่งออกมา แต่วันนี้มันไม่มีหัวคน แต่มีคราบเลือดติดอยู่ แล้วก็พบกับหน้ากากกันแก๊สที่แขวนอยู่ตรงหัวนอนของพี่ชาย เขาเลยลองหยิบเอามาสวมเล่นๆ และในตอนนั้นเองสตีฟก็ได้เข้ามาในห้อง แล้วก็ดุด่าน้องชายที่เข้ามาในห้องโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต แล้วพี่ชายก็ถามว่าทำไมเขากลับมาจากโรงเรียนเร็วจัง มาร์ตี้ก็บอกว่าเขาโดนต่อยที่โรงเรียน แต่ว่าไม่ได้สู้มันกลับ แล้วเมื่อครูรู้เรื่องก็ให้แม่มาพากลับบ้าน ก่อนที่พี่ชายจะสอนว่า นายต้องเลือกว่าจะเป็นเด็กที่สู้มันกลับ หรือกลายเป็นเด็กมีปัญหา แล้วมาร์ตี้ก็ได้เดินออกจากห้องไป ก่อนที่พี่ชายจะเดินตามไปแล้วก็ถามว่าคนที่มีเรื่องกับนายมันชื่ออะไร มาร์ตี้ก็บอกไปว่ามันชื่อมาคัส แล้วมาร์ตี้ก็ได้เข้าไปที่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นบ้านที่สะสมของสยองขวัญเอาไว้ในบ้าน ทั้งหน้ากากผี ทั้งของโบราณ และในตอนนั้นเดวิดเพื่อนของเขาก็ได้โผล่มาพอดี แล้วพวกเขาก็ได้มาดูโหลที่แช่ศีรษะของคนเอาไว้ ก่อนที่มาร์ตี้จะชวนให้เดวิดไปนอนที่บ้านของเขาในวันพรุ่งนี้ เดวิดเล่าให้เขาฟังว่าตอนที่มาร์ตี้มีเรื่องกับมาคัส มาคัสก็ไปเล่าให้ทุกคนฟังว่า มาคัสบอกว่ามาร์ตี้นั้นน่ะจู่เล็ก แล้วเขาก็พยายามจะจูบมาคัสด้วย แต่มาร์ตี้ก็แก้ตัวว่านั่นไม่ใช่ความจริงเลยสักนิด และในตอนนั้นเจ้าของบ้านจะเข้ามาที่บ้านที่พวกเขาแอบเข้ามาเล่นทำให้ทุกคนต้องวิ่งหนีไป และในเย็นวันนั้นเอง พ่อแม่ลูกก็ได้มาทานอาหารร่วมกัน แล้วแม่ก็บอกว่าถ้ามาร์ตี้อยากจะหยุดเรียนก็หยุดได้นะ เพราะว่าลูกเพิ่งเจอกับเรื่องแย่ๆมา แล้วก็ยังอนุญาตให้เขาไปเช่าวิดีโอมาดูอีกด้วย และเมื่อมาร์ตี้เข้าไปที่ร้านเช่าวิดีโอ เขาก็เลือกเฉพาะวิดีโอสยองขวัญที่เขาชื่นชอบ แล้วหนึ่งในนั้นก็มีเรื่องคนหัวขาด แต่โชคร้ายที่เรื่องนั้นมันไม่มีเทปอยู่ข้างใน เขาก็เลยไม่ได้เช่ามันมา ในคืนนั้นเขาได้มาดูวิดีโอที่เช่ามา แล้วไฟในบ้านก็ดับ ก่อนที่มาร์ตี้จะเคาะไปที่ห้องของสตีฟเพื่อขอไฟฉาย แต่ก็พบว่าเขานั้นไม่อยู่ในห้อง มาร์ตี้เลยถือวิสาสะเข้าไปในห้องก่อนที่จะเข้าไปรื้อชั้นเก็บของ และในตอนนั้นสตีฟก็ได้เปิดหน้าต่างและก็เข้าไปในห้องพอดี ทำให้มาร์ตี้ต้องไปนอนแอบอยู่ใต้เตียง เพราะเขากลัวว่าพี่จะต่อว่าอีก ซึ่งสตีฟก็ได้เข้ามาหาไฟฉายเหมือนกัน แล้วเมื่อเขาก้มลงมาหาที่ใต้เตียง มาร์ตี้ก็ได้เคลื่อนไฟฉายให้กับพี่ชายไป และในตอนนั้นสตีฟก็ได้เอาพลั่วที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าออกมา ก่อนที่จะออกไปจากบ้านเพื่อไปทำอะไรบางอย่าง ในเช้าวันรุ่งขึ้น มาร์ตี้ตื่นขึ้นมา และพบว่าพ่อแม่ไม่อยู่ สตีฟก็บอกว่าพ่อกับแม่ไปทำงานแล้ว แล้วเขาก็กำลังจะไปทำงานอีกคนหนึ่ง ในตอนนั้นมาร์ตี้ได้บอกกับพี่ชายว่าเลือดของเขานั้นไหลที่คอ ก่อนที่จะถามพี่ชายไปอีกว่า จะทำยังไงถ้าผมต่อยมาคัสคืน เขาคงจะต่อยผมกลับ แล้วผมก็คงจะสู้ไม่ได้ แต่สตีฟก็ได้บอกว่าไม่ต้องไปกังวลเรื่องมาคัสเลย วันนี้นายได้หยุดใช้มันให้เต็มที่เถอะ ก่อนที่มาร์ตี้จะขอพี่ชายว่าวันนี้เดวิดจะมาที่บ้าน เขากับเพื่อนสามารถเข้าไปดูของสะสมในห้องของพี่ได้ไหม สตีฟก็บอกว่าได้สิ แต่ให้ระวังของไม่ให้มันเสียหายละกัน แล้วหลังจากนั้นสตีฟก็ได้ออกไปทำงาน มาร์ตี้ได้เข้าไปในห้องของสตีฟอีกครั้ง และเขาก็รื้อข้าวของทุกอย่างของพี่ชาย แต่ก็ไม่พบกับอะไรที่มันน่าสงสัย เขาสังเกตเห็นอะไรตรงชั้นวิดีโอ ซึ่งตรงนั้นมันมีวิดีโอเรื่องคนหัวขาดที่เขาอยากดูอยู่พอดี แล้วในม้วนวิดีโอก็มีกระดาษโน้ตเวลาในหนังเอาไว้ ซึ่งเขาคิดว่าพี่เขาน่าจะขโมยมาจากร้านเช่าวิดีโอนั่นแหละ หลังจากนั้นมาร์ตี้กับเดวิดก็ได้มาดูหนังด้วยกันในห้อง ซึ่งมันเป็นแนวสยองขวัญตามสไตล์ที่เขาชอบ แล้วระหว่างที่ดูวิดีโออยู่นั้น เดวิดก็เล่าให้ฟังว่า วันนี้มาคัสไม่มาโรงเรียน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปไหน แล้วมาร์ตี้ก็ได้บอกกับเพื่อนว่า เขามีวิดีโอน่าดูเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องคนหัวขาด ซึ่งมันเป็นหนังติดเรทที่เขาอยากดูมานานแล้ว แล้วทั้งสองคนก็ได้มาดูหนังคนหัวขาดด้วยกัน ซึ่งมันเป็นหนังเกรดบีที่ผู้หญิงคนหนึ่งถูกมัดตัวเอาไว้ ก่อนที่จะมีผู้ชายใส่หน้ากากหัวกะโหลกทรมานเธอต่างๆนานา หลังจากนั้นมันก็ได้ตัดหัวของเธอ ก่อนที่จะเอาหัวของเธอมาปรนนิบัติความกระหายทางเพศ แม้ว่ามันจะเป็นหนัง แต่เมื่อมาร์ตี้ดูแล้ว เขาก็เห็นภาพพี่ของเขาเป็นตัวร้ายในหนังอยู่ตลอดเวลา มาร์ตี้กับเดวิดได้เข้าไปในห้องของสตีฟ แล้วก็เอากระเป๋าของพี่ชายมาไว้ในห้องของตัวเอง แล้วก็เปิดกระเป๋าโบลิ่งออกมา แล้วก็พบว่ามันมีหัวของมาคัสอยู่ในกระเป๋า และนั่นก็ทำให้เดวิดกลัวในสิ่งที่เห็นตรงหน้ามากๆ แล้วมาร์ตี้ก็ได้ขู่ไปว่าถ้านายยังว่าฉันอีก นายก็จะเป็นเหมือนกับมาคัส หลังจากนั้นสตีฟก็ได้เข้ามาในบ้าน แล้วก็เห็นว่ามีกระเป๋าของเขาวางอยู่บนห้องของน้องชาย ก่อนที่เขาจะหยิบกระเป๋าใบนั้นเดินกลับไปในห้องของตัวเอง หลังจากวันนั้นพ่อก็พามาร์ตี้ไปดูหนังที่โรงหนังด้วยกัน ก่อนที่มาร์ตี้จะขอตัวเข้าไปในห้องน้ำ แล้วเมื่อเขาอยู่ในห้องน้ำก็พบว่ามีคนมาเคาะประตูให้เขาเปิดประตูห้องน้ำ ซึ่งมันก็คือสตีฟนั่นเอง และสตีฟก็รู้หมดแล้วว่ามาร์ตี้รู้ความลับของเขา และเขาก็ถามมาร์ตี้ไปว่าแกบอกเรื่องนี้กับใครบ้าง มาร์ตี้ก็บอกว่าเขาไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครเลย เขาสาบาน แล้วสตีฟก็ได้ตบหน้าน้องชายไป ก่อนที่มาร์ตี้จะบอกว่ามีแค่เดวิดคนเดียวเท่านั้นที่รู้ แต่ว่าเขาขู่เดวิดไปแล้วว่าถ้าเขาเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร เขาจะโดนสตีฟฆ่าแน่ๆ แล้วสตีฟก็ได้ถามไปว่า นอกจากเดวิดมีใครรู้เรื่องนี้อีกไหม แล้วก็ยังบอกอีกว่าเขาปล่อยให้เดวิดรู้เรื่องนี้ไม่ได้ เพราะถ้าเขาเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร เขาจะซวย แล้วสตีฟจำเป็นต้องเก็บเขาอีกคน แล้วมาร์ตี้ก็ได้ถามพี่ชายว่าแล้วพี่จะทำอะไรเขาไหม สตีฟก็บอกไปว่าไม่มีทางที่ฉันจะทำอะไรนายหรอกนะ สตีฟยื่นมือมาให้มาร์ตี้จับ แล้วก็ดึงขึ้นมาจากพื้น ก่อนที่ทั้งคู่จะโผล่เข้ามากอดกันตามประสาพี่น้อง ส่วนมาร์ตี้ก็รู้สึกผิด ที่ความอวดเก่งของเขานั้นกำลังทำให้เพื่อนคนเดียวของเขาต้องจากไป ส่วนมาร์ตี้เองก็โมโหพ่อกับแม่เหมือนกันที่ไม่เคยฟังอะไรเขาเลย ก่อนที่จะระบายออกมาว่าเขาโดนแกล้งที่โรงเรียนไม่เว้นแต่ละวัน แล้วก็ยังต่อว่าพ่อแม่ว่าพ่อกับแม่เป็นพ่อแม่ที่ไม่ได้เรื่อง แล้วก็ไม่เคยสนใจเรื่องของเขาเลย จนเกิดเรื่องราวทั้งหมดขึ้น แล้วพ่อก็ได้เข้าไปซ้อมมาร์ตี้อีกครั้ง แต่ในตอนนั้นเองสตีฟก็ได้เข้ามาห้ามไว้ได้ทัน แล้วบอกกับพ่อและแม่ไปว่า ไม่ต้องทำเขาแล้ว ขอให้พอเถอะ ปล่อยเขาไป ซึ่งพ่อนั้นไม่ชอบหน้าของสตีฟอยู่แล้ว ก็เลยบอกว่า แกอย่ามายุ่ง ก่อนที่จะผลักอกของสตีฟจนล้มก้นจ้ำเบ้าลงไป แล้วก็บอกว่าแกอย่ามายุ่ง ก่อนที่จะไล่เขาออกไป สตีฟก็เกิดโมโหขึ้นมาที่มาทำอย่างนี้กับเขา จึงพุ่งเข้าไปต่อยพ่อซ้ำแล้วซ้ำเล่า พ่อก็ได้บอกกับสตีฟไปว่า ฉันพอกันทีกับแก แล้วก็สั่งสตีฟไปว่าให้แกออกไปจากบ้านหลังนี้ แล้วก็อย่ากลับมาเหยียบที่นี่อีก และหลังจากนั้นสตีฟก็ได้มาคุยกับมาร์ตี้ว่า มีบางสิ่งสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นในคืนนี้ แล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงเรื่องราวทุกอย่าง แล้วฉันก็อยากให้แกอยู่ห่างๆมันไว้ให้มากที่สุด เหมือนมาร์ตี้จะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็เลยถามพี่ชายไปว่า พี่จะทำร้ายพ่อกับแม่เหรอ สตีฟก็ได้บอกว่า พวกเขาสมควรได้รับสิ่งนั้น พวกเขาเลี้ยงแกอย่างกับขี้ ส่วนแม่ก็ทำเหมือนกับแกนั้นเป็นเด็กทารก แกไม่เหนื่อยเหรอ กับเรื่องที่มันเกิดขึ้น มาร์ตี้ก็ได้ถามพี่ชายกลับไปว่าแล้วพี่จะทำอะไร สตีฟก็บอกว่าเขาจะทำให้น้องเป็นอิสระ แล้วพ่อก็ได้เปิดประตูบ้านเข้ามาพอดี แล้วก็ได้เห็นว่าสตีฟอยู่ที่นั่น ก่อนที่พ่อจะพุ่งเข้ามาชี้หน้าของสตีฟแล้วก็บอกว่าแกยังไม่ไปอีกเหรอ ถ้าแกยังไม่ไป ฉันจะแจ้งตำรวจให้มาจับตัวแกออกไปแล้วนะ และในตอนนั้นที่พ่อกำลังหันหลังแล้วก็กำลังจะกลับเข้าบ้านเพื่อจะแจ้งตำรวจ สตีฟก็ได้เอาพลั่วที่อยู่ในมือของเขาฟาดไปที่หัวของพ่อ จนเขาล้มลงกับพื้น แล้วก็เอาพลั่วนั้นฟาดซ้ำไปที่พ่อ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเขาสิ้นใจตาย และตอนนั้นแม่ก็ได้มาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด สตีฟก็คิดว่าจะปล่อยแม่ไปอย่างนี้ไม่ได้ เขาจึงวิ่งไล่ตามแม่ แล้วก็เข้าไปทำร้ายแม่จนตายไปอีกคน ซึ่งในตอนนี้ น้องชายอย่างมาร์ตี้นั้นถูกพี่ชายจับตัว และเอาเชือกมัดแขนมัดขาผูกไว้กับเตียง แล้วเราก็ได้เห็นศีรษะของสองพ่อแม่ที่ถูกตัดออกมา แล้วหนังก็ตัดจบลง ก็จบลงไปแล้วกับเรื่อง Found ถ้าหากว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หากว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเรา Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และก่อนที่จะจากกันไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ